เรื่องวิญญาณที่ถูกลืม ว่ากันว่า เมื่อร่างกายของมนุษย์เราสูญสลายไปแล้วนั้น สิ่งที่จะยังคงเหลืออยู่ ก็เป็นเพียงวิญญาณที่ล่องลอยไปเกิดยังภพภูมิใหม่ แต่ในบางครั้งอาจจะยังมีวิญญาณจำพวกหนึ่ง ซึ่งยังคงวนเวียนอยู่บนโลกนี้ โดยไม่มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับความสุขครั้งใหม่ในชีวิตเลย อะไรที่ทำให้วิญญาณเหล่านั้นต้องเผชิญกับชะตากรรมเช่นนี้ มันคือความผูกพันของวิญญาณเหล่านั้นที่มีต่อคนบนโลกมนุษย์ ซึ่งไม่สามารถลบเลือนไปได้ หรือว่ามันจะหมายถึงความน่าสะพรึงกลัวบทใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้ากันแน่ เรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นกับครอบครัวของอัลเลน โดยมีโรเบิร์ตซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว อาศัยอยู่กับเบ็ตตี้ภรรยาสาว และลูกชายวัยห้าขวบในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชานเมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษอย่างสงบมานาน จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่ผ่านมา ครอบครัวอัลเลนก็ต้องเจอเจอกับเหตุการณ์อันน่าเศร้าสลดขึ้น เมื่อเบ็ตตี้ภรรยาสาวสวย ถูกฆาตกรใจอำมหิตฆ่าข่มขืน และนำศพไปหมกทิ้งในกอหญ้าข้างทาง ห่างจากบ้านของเธอเพียงไม่กี่ร้อยเมตร ซึ่งแม้ว่าในภายหลังฆาตกรจะถูกจับตัวมาลงโทษได้ แต่สิ่งที่ครอบครัวอัลเลนต้องสูญเสียไปนั้น มันยิ่งใหญ่เกินกว่าจะหาสิ่งใดมาทดแทนได้ และนอกเหนือไปจากความเศร้าโศกเสียใจแล้ว สิ่งที่พวกเขาต้องประสบในเวลาต่อมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ ความน่าสะพรึงกลัวอันเกิดจากวิญญาณของเบ็ตตี้ ซึ่งตามมาหลอกหลอนและสร้างความเขย่าวขวัญให้กับครอบครัวอัลเลน โดยที่พวกเขาไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น ทั้งที่หลังจากเบ็ตตี้เสียชีวิตไปได้สองปี เหตุการณ์ทุกอย่างนั้นยังคงเงียบสงบปราศจากเหตุการณ์ร้ายแต่อย่างใด ทุกวันโรเบิร์ตจะพาลูกชายของเขาไปเคารพสุสานของเบ็ตตี้ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านไปไม่กี่ร้อยเมตร และเขาก็ทำเช่นนี้เป็นประจำ จนกระทั่งไม่นาน โรเบิร์ตก็ได้แต่งงานใหม่กับหญิงสาวชาวอังกฤษคนหนึ่ง และได้อพยพครอบครัวไปอยู่ทางตอนใต้ ซึ่งนับจากนั้นมา โรเบิร์ตก็ปล่อยให้สุสานของเบ็ตตี้ตั้งอยู่อย่างอ้างว้างโดดเดี่ยว ปราศจากการเหลียวแลแม้กระทั่งลูกชายของเขาเอง ก็ไม่เคยถามถึงมารดาอีกเลย ซึ่งดูเหมือนว่าการที่วิญญาณของเบ็ตตี้ถูกทอดทิ้งให้อยู่อย่างเดียวดายเช่นนั้น มันได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันน่าสยดสยองที่ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้เลย เหตุการณ์สยองขวัญดังกล่าว ได้เกิดขึ้นในหมู่บ้านใกล้เคียงที่โรเบิร์ตกับลูกชาย พร้อมด้วยภรรยาใหม่ไปพักอาศัยอยู่ เรื่องราวมันเริ่มขึ้นมาจาก ในตอนตีสองของทุกๆคืน ซึ่งเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับเวลาที่เบ็ตตี้ถูกฆาตกรรม มักจะมีคนเห็นหญิงสาวคนหนึ่งเดินร้องห่มร้องไห้ไปตามทางเดินของหมู่บ้าน ปากของเธอก็พร่ำร้องหาสามีและลูกชายตลอดระยะทางที่เธอเดินไปผ่าน และไม่ว่าเธอจะเดินไปทางไหน ทุกคนจะได้กลิ่นเหม็นสาบสางโชยมาตลอดเวลา และเมื่อเป็นเช่นนี้หลายครั้ง เขาชาวบ้านก็เริ่มตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนไม่เป็นอันทำอะไร พอตกดึกทุกคนก็ปิดประตูบ้าน ไม่มีใครกล้าออกไปไหน เป็นอย่างนี้อยู่นาน จนชาวบ้านละแวกนั้นเริ่มทนไม่ได้ จึงได้จ้างวานหมอผีชื่อดังคนหนึ่งมาปัดเป่าวิญญาณของเบ็ตตี้ให้พ้นออกไปจากหมู่บ้าน ซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวมาคอยสร้างความหวาดผวาให้กับพวกเขาอีก แต่มันก็เป็นเช่นนั้นอยู่ได้ไม่นาน เพราะปรากฏว่า วิญญาณของเบ็ตตี้ไม่ได้ผุดไปเกิดอย่างที่ทุกคนเข้าใจ แต่วิญญาณของเธอกำลังล่องลอยตามหาสามีและลูกของเธอต่างหาก ในคืนวันหนึ่ง ขณะที่โรเบิร์ตกำลังพาลูกชายของเขาเข้านอน จู่ๆก็มีลมพัดมาวูบใหญ่ จนทำให้หน้าต่างบนห้องเปิดกว้างออก และสิ่งที่โรเบิร์ตกับลูกชายมองเห็นในขณะนั้นก็คือ ร่างของเบ็ตตี้กำลังลอยวนไปมาอยู่บนระเบียงห้องซึ่งอยู่บนชั้นสองของตัวบ้าน สภาพของเบ็ตตี้ในตอนนั้นไม่ต่างอะไรจากเมื่อตอนที่โรเบิร์ตเห็นในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพาเขาไปดูศพของเธอ แต่ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ ใบหน้าของเธอเริ่มเน่าเฟะ และส่งกลิ่นเหม็นตลบไปทั่วห้อง และเมื่อลูกชายของเขามองเห็นหนอนที่ไต่ยั้วเยี้ยไปทั่วร่างกายของมารดา เด็กน้อยก็หันมากอดโรเบิร์ตผู้เป็นพ่อไว้ซะแน่นด้วยความกลัว ในขณะที่โรเบิร์ตเองก็เริ่มตื่นตระหนกยิ่งขึ้น แม้สิ่งที่เขามองเห็นอยู่ตรงหน้าในขณะนั้นเป็นร่างภรรยาของเขาก็ตาม แต่เธอก็ดูน่ากลัวเกินกว่าที่เขาจะทนมองต่อไปได้ ในตอนแรกนั้น โรเบิร์ตเข้าใจว่า วิญญาณของเบ็ตตี้คงยังรักและห่วงใยลูกน้อยวัยห้าขวบของเธออยู่ จึงยังไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ แต่โรเบิร์ตอาจจะยังไม่ทราบว่า ในเวลานั้น วิญญาณของเบ็ตตี้ไม่ใช่ภรรยาผู้อ่อนโยนและใจดีคนเก่าของเขาอีกแล้ว เธอได้ผ่านความรู้สึกที่ถูกทำร้ายอย่างทารุณ ความรู้สึกที่ต้องถูกทอดทิ้งให้อยู่อย่างเดียวดาย จนมันสั่งสมและได้กลายเป็นรอยแค้นที่ฝังแน่นอยู่ในจิตใจของเธอซะแล้ว
ดังนั้นเมื่อเบ็ตตี้เห็นลูกน้อยแสดงท่าทีหวาดกลัวต่อวิญญาณของเธอผู้เป็นแม่ มันจึงได้สร้างความโกรธให้เธอเป็นอย่างมาก พร้อมกับลั่นปากออกมาว่า เธอจะฆ่าทุกคนที่ทอดทิ้งและทำให้เธอต้องทนทุกข์ทรมานอยู่เพียงเดียวดาย และในวินาทีนั้นเบ็ตตี้ก็ได้ยื่นมือของเธอมาจับร่างของโรเบิร์ตเหวี่ยงไปกระแทกเข้ากับฝาผนังห้อง และหันมามองลูกชายของเธอที่ตัวสั่นงันงุกอยู่บนเตียง พร้อมกับร้องเรียกลูกชายให้เข้ามาหาเธอ แต่เมื่อเด็กน้อยส่ายหน้าปฏิเสธ วิญญาณของเบ็ตตี้ก็ถึงกับกรีดร้องออกมาด้วยความโกรธ ผิดหวัง เธอขว้างปาและทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าจนย่อยยับด้วยอารมณ์โกรธ แต่มันก็เป็นเพียงชั่วขณะหนึ่ง แม่ยังไงก็ยังเป็นแม่ เพราะเมื่อเธอมองเห็นลูกน้อยร้องไห้ออกมาด้วยความตกใจกลัว ความโกรธของเธอก็เริ่มอ่อนลง และในไม่ช้าร่างของเธอก็ค่อยๆเลือนหายไป ในเช้าวันต่อมา โรเบิร์ตรีบพาลูกชายของเขากลับไปยังสุสานของเบ็ตตี้ เขาจัดการขุดเอาศพของเธอขึ้นมา เพื่อนำไปฝังใกล้ๆกับบ้านพักที่เขาและลูกอาศัยอยู่ในปัจจุบัน ถึงแม้โรเบิร์ตและลูกจะไม่มีโอกาสได้รู้เลยว่า เมื่อไหร่ที่วิญญาณของเบ็ตตี้จะยอมไปเกิด และพวกเขาจะต้องทนอยู่ในสภาพเช่นนี้ไปอีกนานแค่ไหน แต่อย่างน้อยมันก็คงเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว ที่จะช่วยยับยั้งไม่ให้วิญญาณของเบ็ตตี้ออกอาละวาดสร้างความหวาดผวาให้กับผู้คนอีกต่อไป